เป็นคนส่งอุปกรณ์ให้นะ ค่ะ
อ่ะ อ่ะ อันนี้โถใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อ่ะ อันนี้ใส่นี่โถนะ
อะลูกอ่ะ ไอ้ใส่นี่ค่ะ ใส่โถนี่ค่ะ
อ่ะ ใส่ไข่ก่อน
เอาใส่ไข่ค่ะ
อ่ะ ใส่ไข่ก่อน
อะลูกอ่ะ
ไอ้ฟ้าใส่ฟ้าใส่เร็ว
ฟ้าใส่เดี๋ยว
ใส่ไข่
เอออ่ะ
อ่ะใส่พี่เกดใส่เลยมันน่าจะเต็มใส่ไข่
อ่ะโอเค ใส่ไข่
อ่ะใส่น้ำตาล
อะลูกอ่ะใส่น้ำตาล
อ่ะฟ้าใส่น้ำตาลลูกฟ้าใส่น้ำตาล
เอ๊ะใส่ใส่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล อ่า
อ่า
ตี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  ตีเลยค่ะ ระวังโดนหน้าพี่เกด อ่าอ่ะหนูลองทำเองอ่ะหนูลองทำเอง อ่ะ อ่ะทำถือไหวไหม โอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
อ่ะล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 ะ อ่าทีนี้หนูคนค่ะคนเลย อ่าคน อ่ะฟ้าใส่นมลูกใส่นม ใส่ไป
ใส่นมลูกเอานมใส่ค่ะเอานมใส่ค่ะ
อ่ะ อ่ะหยุดตีก่อนยายเก๋หยุดตีก่อนไม่ใช่ค่ะลูกเอานมใส่นี่
อันเอานมใส่นี่ลูก
เอานมใส่นี่อ่ะ วางก่อน
อันนี้มือก่อนอันนี้วางก่อนหนูเอานมใส่
หนูวางก่อน วางก่อนเอานมใส่นี่เอานมใส่นี่
เอานมใส่
เทนมใส่นี่ค่ะ
เอาลูกอ่ะ
อ่ะเทนมเทนมใส่ ใส่เลยอ่า
อืม
อ่ะแล้วใส่น้ำ
อ่ะ
เอาใส่นมก่อนคนให้เข้ากันก่อน
อ่ะหนูเอาคนก่อนอ่ะ
อ่าใส่น้ำอ่ะฟ้าใส่น้ำ อ่าจริงๆใส่น้ำปูนใสแต่ว่าเดี๋ยวฟ้าแพ้
อื ม
อืมอ่ะคนให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันเดี๋ยวแม่ไปเอาเนยมาก่อน แม่ไปเอาเนยมาก่อน
อ่ามันฟ้าคนค่ะนั่นแหละ อืม
อ่ะคนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปคุณแม่ไปเอา
อ่ะ อ่ะตีเลยค่ะเออ <laughs> อันว่าถือ อ้าว
มันต้องเปิด ไว้ อ่าใส่เนยละลาย ใส่เนยร้อนแล้วลูกร้อนร้อนร้อนแม่ใส่เองอ่ะเนยละลาย อ่ะคนให้เข้ากันอ่ะฟ้าคนให้เข้ากันค่ะ
อ่า
อ่ะคน
อ่ะ
เละ
ตีค่ะเอาเครื่องลงลูกตีเลย
อ่า
โอ้โหเชฟน้อย
อ่า โอเคมา เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ร้อนพี่เก๋ ร้อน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 อ่ะชูชู ว้าวไม่เอาช้อนว้าวว้าว
<laughs> อ้าวอร่อยแล้ว
ฟ้าชิมดิ เป็นไงคะเยี่ยมไหม
ยกมือดิเยี่ยม
เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมอันฟ้า
อืม
อันฟ้าลูกอร่อยไหม อร่อยไหม
มันฝ่ายยกมืออย่างนี้ มาฝ่ายยกอย่างนี้
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เห็นไหม โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
อร่อยอะคะ
หนูขอเอาหนูมาขนม
อ๋อ อ่ะฟ้ากินนะลูก โอ้โหฟองไม่ได้เลยอร่อยไหมนะว่าอร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม